ท่าอากาศยานไทย เชื่อมั่น ISUZU เลือกรถ มิว-เอ็กซ์ The Next Peak เก้าสิบ คัน ให้บริการ AOT LIMOUSINE ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มิสเตอร์มิชิมาสะ โคโนะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลส์ จำกัด ส่งมอบรถอเนกประสงค์ใหม่ มิว-เอ็กซ์ The Next Peak รุ่น Active ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่ กำหนดโลก และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจำนวน เก้าสิบ คัน ให้แก่ คุณกิตติพงศ์ กิตติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และคุณสุวิทัศน์ วงศ์วิเชียร รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายการพาณิชย์บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินการและจัดการท่าอากาศยานที่ดีระดับโลกรวมทั้งดำเนินการกิจการอื่นที่เกี่ยวข้องหรือต่อเนื่องกับการประกอบกิจการท่าอากาศยาน มั่นใจเลือก มิว-เอ็กซ์ The Next Peak ผู้นำรถอเนกประสงค์ยอดนิยมของ ISUZU ในเมืองไทย ที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตลอดจนความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยรวมถึงพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ เพื่อใช้สำหรับ AOT LIMOUSINE ซึ่งเป็นบริการขนส่งไปกลับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่มีคุณภาพให้กับประชาชนทั่วไปและภาคธุรกิจ พร้อมมาตรฐานระดับความปลอดภัย สูงสุดความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบาย